สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยมาอีกแล้วนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ วันนี้พามาชม ผ้าหมักโคลนในร้านนะคะ ผ้าหมักโคลนที่เป็นทั้งรูปแบบในรูปแบบซิ่น แล้วก็ผ้าคลุมไหล่นะคะ มีแบบเสื้อแบบหลายๆแบบนะคะ ก็อยู่ในมุม ผ้าหมักโคลนนะคะ อยู่ในมุมผ้าหมักโคลน ผ้าหมักโคลนนี่คือ เป็นผ้าฝ้ายทอมือ ผ่านกรรมวิธีการหมักโคลนนะคะ กว่าจะออกมาเป็นซิ่นเป็นเสื้อแต่ละผืนนะคะ ผ่านน้ำผ่านอะไรมามากมายเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการอาบน้ำยาการปรับผ้านุ่มนะคะ ให้มีความหอมละมุนสัมผัสผ้าทุกชิ้นจะมีความนุ่มมือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิ่นเป็น ทุกๆอย่างนะคะ ที่จะออกมา จำหน่ายได้เนี่ยผ่านมาเยอะนะคะ ผ่านน้ำมาเยอะมาก นะคะ เป็นทั้งเป็นผ้าคลุมไหล่ ทั้งเป็นเสื้อ ทั้งเป็นซิ่นนะคะ ก็จะมีความ พริ้ว มีน้ำหนักทิ้งตัว นะคะ ผ้าหมักโคลนของสุโขทัยมีเสน่ห์ให้หลงไหลตรงที่ว่ามีความนุ่มนะคะ มีความพริ้ว เพราะฉะนั้นเราจึงเอามาทำ หลายๆอย่างนะคะ เอามาทำเป็นผ้าคลุมไหล่ เอาไปทำเป็นเสื้อ มาทำเป็นซิ่น มาทำเป็นย่ามนะคะ ความมีเสน่ห์ของผ้าหมักโคลนสุโขทัย กระแส ของผ้าหมักโคลนเนี่ยดังมากๆ แล้วก็มีคน เขาเรียกว่านิยมกันมาก ก็จึงมี ผ้าหมักโคลนแบบปลอมนะคะ เป็นผ้าหมักโคลนแบบทอเครื่องทอโรงงานมานะคะ ก็ คุณลูกค้าก็ดูเอากันแล้วกันนะคะ เพราะว่าผ้าหมักโคลน ที่มีราคาถูกๆอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะคะ ของดีราคาถูกนะคะ ของเรากว่าจะเอามาขายได้เนี่ยเราผ่านอะไรมาเยอะนะคะ เฉพาะค่าแรง ก็ไปแล้วนะคะ ค่าแรงที่ทอนะคะ ก็มีมากมายที่ เขาเลียนแบบกันแต่มันไม่ได้คุณสมบัติแบบผ้าหมักโคลนสุโขทัยนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่เราก็เป็นผ้าขิด ลายโบราณลายของเราเลยลายสุโขทัยนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ผืนใหญ่ หน้ากว้างจะประมาณ 27 นิ้ว ความยาวก็จะเท่าๆกันนะคะ ประมาณ 1.80 เมตรนะคะ ก็จะมีผืนใหญ่ผืนเล็กเป็นผ้าคลุมไหล่ ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วนะคะ ลองมาดูผ้าคลุมไหล่นะคะ ของเรามีทั้งผืนใหญ่แล้วก็ผืนเล็กนะคะ ผืนเล็กก็ไม่เล็กนะคะ หน้ากว้างก็จะอยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ ความยาวเท่าๆกันนะคะ ถือท่านใดสนใจผ้าคลุมไหล่ก็มาชมที่ร้านก็ได้นะคะ หรือว่าจะโทรมาหรือว่าจะไลน์มา แอดไลน์มาก็จะเป็นเบอร์ 087-842-5886 นะคะ ก็มาชมที่ร้านได้นะคะ ถ้ามาที่ร้านเราก็จะ บริการใส่กล่องให้ได้นะคะ สวยๆทุกผืนนะคะ ช่วงนี้ผ้าคลุมไหล่ ขายดีนะคะ แล้วก็เราจะมีเสื้อกะเหรี่ยง ผ้าแต่ละชิ้นที่เป็นงานมือก็ช้าหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นย่าม ย่ามเราก็จะมีหลายราคานะคะ 850 เป็นผ้าจกทั้งผืน อันนี้เป็นมุมผ้าหมักโคลนในร้านนะคะ ที่สุโขทัยก็จะมีชื่อดังเรื่องเป็นผ้าตีนจกผ้าหมักโคลน อันนี้เราจะมาให้ชมผ้าหมักโคลน บางทีเราก็ทำมาเป็นตัวเสื้อนะคะ แล้วเราก็ใช้ เป็นงานฝีมือด้นบ้างอะไรบ้างนะคะ เป็นซิ่นก็ขายดีนะคะ ซิ่นเป็นลายเกี้ยเนี่ยขายดีนะคะ อันนี้คือลายเกี้ย สีเปลือกมังคุดนะคะ สนใจก็สอบถามได้นะคะ อยากให้บันทึกเบอร์นะคะ บันทึกเบอร์อะไร ไลน์มันก็จะขึ้นมาเองนะคะ เราก็มาคุยกันทางไลน์ได้ นะคะ ถ้าเป็นงานฝีมือมาชมที่ร้านได้เห็น รอยด้น รอยเย็บ รอยปักนะคะ เฉพาะที่ยังไม่ทำอะไรที่เป็นผ้าหมักโคลนนี่ก็ กว่าจะได้มาแต่ละผืนแต่ละชิ้นนะคะ งานไม่ได้โหล งานเป็นงานฝีมือทุกผืนนะคะ การทอมือก็ช้าหน่อยนะคะ ทอแต่ละผืนเนี่ยก็จะได้ ผืนหนึ่งอาจจะมีสีเดียวนะคะ หรืออาจจะทอเป็น หลายๆผืนก็สอบถามกันได้นะคะ ช่วงนี้ ผ้าคลุมไหล่ขายดีนะคะ สอบถามกันมาได้ ผ้าคลุมไหล่ก็ราคาที่เริ่มต้นที่ก็ 650 ผืนเล็กนะคะ ผืนใหญ่อย่างที่เห็นในภาพนี่ก็ 1,200 บาทนะคะ เราบริการ มีเก็บเงินปลายทางก็มีนะคะ ก็ชมกันดูนะคะ ติดต่อกันมาได้นะคะ